เป็นที่รองโน้ตบุ๊กนะครับ พัดลมระบายอากาศนะครับผม ยี่ห้อนัมโวนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ยี่ห้อนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่ามีวัสดุที่ทนทานแล้วก็น่าใช้มาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าภายในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่ซื้อนัมโวนะครับ ที่ห้างนะครับ ซื้อจากศูนย์เลยนะครับ เพราะว่าที่เลือกที่ซื้อจากศูนย์เพราะว่ามีประกันนะครับ ถ้าซื้อใน Lazada หรือ Shopee นะครับ จะขายที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ยี่ห้อนี้ แต่พี่ซื้อที่ศูนย์จะตกที่ราคา สองร้อยหกสิบ นะครับ จากราคาเต็ม สี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม ยี่ห้อนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ลดเขาลดราคาอยู่นะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ เหลือ สองร้อยหกสิบ ข้อดีของยี่ห้อนี้และรุ่นนี้นะครับ ก็คือเขามีประกันให้หนึ่งปีนะครับผม ถ้าไปซื้อที่ศูนย์ ซื้อที่ศูนย์จะได้รับประกันหนึ่งปีครับ ก็คือถ้ามันพังหรือมีปัญหาอะไรนะครับ ที่ศูนย์เขาจะรับประกันหมดครับ ก็เพียงแค่เรานำตัวเครื่องพร้อมกับกล่องนะครับ ไปยื่นให้ที่ศูนย์ไม่ว่าจะพัดลมไม่วิ่ง หรือเครื่องมีปัญหายังไง เขาก็จะซ่อมให้นะครับ หรือเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ภายในหนึ่งปี ยอมเสียแพงหน่อยนะครับผม แต่ว่าสบายใจระยะยาวนะครับ มาดูภายในกันนะครับผม นี่ครับ ภายในนะครับ ที่เขามอบให้เรานะครับผม ภายในนะครับ ที่เขามีให้เรานะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ เก็บดีๆนะครับ อันนี้คือสายต่อนะครับผม จะเป็นสายหัว ยู เอส บี สองขั้วเลยนะครับผม นี่นะครับ สายแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวของที่รองโน้ตบุ๊กครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ อันนี้พี่ได้ทำการเทสมาจากที่ร้านแล้วนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับผม สามารถวางได้ทั้งโน้ตบุ๊กขนาด สิบสาม นิ้วและ สิบห้า สิบหก นิ้วเลยนะครับ วัสดุนะครับผม ประกอบไปด้วยฐานนะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับผม แต่ส่วนที่วางด้านบนนะครับ นี่นะครับ จะทำมาจากโลหะนะครับผม ก็ช่วยมีส่วนทำให้ระบายอากาศดีนะครับผม เพราะทำมาจากโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกกองแกงนะครับ ภายในจะมีพัดลมสองตัวนะครับ ขนาดใหญ่อยู่นะครับเนี่ย อันนี้ของพี่เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับผม พัดลมของพี่ถ้าเปิดไฟจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิดไฟให้ดู อันนี้จะเป็น เวลาเราวางโน้ตบุ๊กนะครับ จะเป็นที่รองโน้ตบุ๊กนะครับ ด้านหัวบนนะครับ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะครับ สามารถเสียบได้ทั้งสองช่องเลยนะครับ จะเสียบตรงนี้เพื่อต่อกับ ขั้วแล้วก็เสียบเป็นพัดลมได้เลย หรือจะเอาอีกหัวหนึ่งเสียบต่อเป็นเมาส์ไร้สายหรือยังไงก็ได้นะครับ เพราะเขามีแถมมาให้สองอันเลย นี่นะครับวัสดุทนทานนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมี พี่ดูก่อนนะครับ เปิดยังไงนะครับ อ้าว พี่ก็ไม่เคยใช้นี่ครับผมนี่ครับ ด้านหลังนะครับ สามารถยกได้นะครับ ถอดออกมานะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านบนจะมีเหล็กให้นะครับผม อันนี้ทำมาจากเหล็กเลยนะครับ เราสามารถ วางระดับได้หลายระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดสี่ระดับนะครับ นี่ครับผม อันนี้ระดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับ ถ้าบางคนบอกว่าอันนี้มัน สูงไปเราก็เปลี่ยนเป็นระดับที่สองก็ได้ครับ นี่ระดับที่สอง หรือถ้าสองไปยังไม่ถูกใจก็สามครับผม นี่สามก็ได้ หรือคนที่ชอบแบบเรียบๆก็จะเป็นระดับที่สี่ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับผม แล้วก็ดึงอันนี้ขานี้ออก เพื่อไว้สำหรับการวาง โน้ตบุ๊กเรานะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการเสียบไฟให้ดูนะครับ ว่าสีติดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผม พี่ได้ทำการเสียบปลั๊กต่อแล้วนะครับผม สังเกตนะครับว่าพัดลมหมุนแรงมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ต่อสาย ตรงเลยนะครับผมเข้ากับ ปลั๊ก เลยนะครับ มันก็เลยจะดูแรงมาก ปกติถ้าเราต่อเสียบต่อจากโน้ตบุ๊กอาจจะไม่แรงเท่านี้นะครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามนะครับผม วัสดุทนทาน มีปัญหาอะไรหรือเสียยังไงก็สามารถส่งเข้าศูนย์ ได้เลยนะครับ มีประกันหนึ่งปีนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ครับผม จะเลือกซื้ออะไรก็ต้องเลือกของที่มียี่ห้อนะครับ แล้วก็รับประกัน ดีกว่าซื้อใหม่บ่อยๆ โดยที่ ไม่ได้อะไรนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น นะครับผม เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ